อ้นศิลปะสวัสดีพี่น้อง มื้อนี้อ้นศิลปะสิมาสร้างซากไม้หรือตอไม้ที่ตุยไปแล้วพี่น้องเด้อ ผมสิมาสร้างให้มีชีวิตกลับคืนมาพี่น้องเด้อ นี่ นี่ด้วยหญ้าเทียม วางลงไป ถ้าเฮาอยากให้ถาวรเลยก็เอากาวมาติดพี่น้องเด้อ นี่เอากาวมาติด นี่ อันนี้ผมก็จำลองให้เบิ่งซื่อ <coughs> ก็สามารถดัดแปลงได้หลายอย่างพี่น้อง นี่ จะวางรูปแบบใดก็แล้วแต่พี่น้องมักเลยพี่น้องเด้อ ถ้ามีตุ๊กตาน้อยมาตั้งนี่สิงามพี่น้อง เอาอูหรือเปพี่น้องเนาะ อูหรือเปมาตั้งก็ได้ เอามาผูกแขวน แล้วก็มีรูปคนก็ได้ นี่ แล้วก็ด้านหลังก็สามารถเฮ็ดเป็นบ่อตกปลาได้เด้อ เป็นน้ำจำลองเทียมนะพี่น้อง น้ำนะ บ่อน้ำ มีคนนั่งตกปลาอยู่หั่นก็ได้ แล้วก็มีเป มีอู แล้วก็มีหญ้าเทียมใส่นี่อีกก็ได้ นี่ หรือว่าจะ <coughs> เอาอิฐน้อยมาก่อก็ได้พี่น้อง อิฐน้อยมาก่อรอบๆก็ได้ แล้วแต่มัก มีหลายรูปแบบ อิฐน้อยมาก่อ ก่อเป็นหลายๆชั้น เป็นคล้ายๆกับอิหยังล่ะ เป็นบ้านต้นไม้นะพี่น้อง เฮ็ดเป็นบ้านต้นไม้หลายๆชั้นนะ สามารถเฮ็ดได้เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าผมบ่มีเครื่องมือครับพี่น้อง และอุปกรณ์ และต้นทุนครับพี่น้อง ผมก็เลยนี่แหละ ส่ำที่เห็นนี่แหละพี่น้อง ค่อยๆเรียนรู้ศึกษาไปเรื่อยพี่น้องเนาะ นี่ มื้อนี้ผมก็สิจินตนาการมาให้พี่น้องเบิ่งประมาณนี้ล่ะครับ นี่ ก็ขอบคุณการติดตามรับชมนะพี่น้องเนาะ นี่ เดี๋ยวก็จั่งใดก็ให้ฮอด 3 นาทีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อจะได้เวลาไปนำเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ถ้าเฮามีอูน้อยหรือเปน้อยมาแขวน นี่มาผูกเชือกโยงใส่นี่พี่น้อง นี่ แล้วก็หาตุ๊กตาน้อยมานอนอูในอูในเปก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ <coughs> แล้วก็เอาหญ้าเทียม หญ้าเทียมหรือหาอิหยังคล้ายๆกับขี้ตะไคร่น้ำนะพี่น้อง หรือเอาดินจำลองมาใส่ก็ได้ แล้วแต่มัก หรือจะใส่ในกระถางก็ได้ หลายอย่างพี่น้อง จินตนาการบ่เบิดแน่นอน หรือจะเฮ็ดเป็นบ้านต้นไม้เป็นชั้นๆ เอาดินเหนียวมาใส่ก็ได้ แล้วก็มาปั้น มาปั้นแบบเป็นคล้ายๆบ้านหลายๆชั้นนะพี่น้อง นี่ หรือจะเอาปูนมาใส่เลยก็ได้พี่น้อง ปูนมาก่อก็ได้ หรือจะมาโอบ โอบแล้วเราก็จินตนาการไปเลย จะเอารูปแบบกลมหรือรูปแบบเหลี่ยมก็แล้วแต่มักพี่น้อง หลายชั้นแล้วก็เฮ็ดหน้าต่าง โอ้ย แจ๋วเลยพี่น้อง นี่ อันก็เป็นไอเดียดีๆมาฝากกันนะพี่น้องเด้อ เอาไปเฮ็ดไว้ถ้าเบิ่งเล่นเชยชมครับพี่น้อง หรือจะหาแสงไฟมาติดเลยก็ได้พี่น้อง แฮ่งสิแจ่มไปเลยครับพี่น้อง นี่ ร่ำรวยทุกคนพี่น้อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ